กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะพามากินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำกันค่ะทุกคนค่ะที่ทุกๆคนบอกว่าอร่อยมาก จริงๆร้านนี้เป็นร้านประจำของเพื่อนคนหนึ่ง แต่เดี๋ยวนางยังไม่มาเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งรอข้างในก่อนไปกันค่ะ ร้านไท่เหอชวนค่ะ เป็นร้านที่เป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่หลายคนรีวิวเยอะมากๆ แล้วเราก็แบบเกิดอาการสงสัยว่ามันดีจริงๆใช่ไหมคือปกติเป็นคนชอบกินติ่มซำแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดราคา 555 บวกๆเนี่ยมันกินคุ้มแน่นอน ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ชอบนะชอบติ่มซำที่กุ้งมันตัวใหญ่ๆแล้วถ้าเกิดที่นี่กุ้งมันตัวใหญ่ก็คือคิดว่าคุ้ม และจริงๆร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของเพื่อนมีคนหนึ่งที่ชื่อวาเนาะแต่เดี๋ยวนางกำลังมานางเลทนิดนึงตอนนี้ระหว่างรอพี่วาเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะพี่ต่อ เอาจริงๆเท่าที่ดูเมนูอ่ะเขามีโจ๊กเนาะแล้วก็มีพวกติ่มซำทั้งหมดแหละมีหมดแล้วก็มีซุปอาจจะที่ฉันต้องกินแน่ๆคือฮะเก๋า สั่งฮะเก๋าสั่งขนมจีบกุ้งเนี่ยแต่ว่ามันมี main course อะที่ฉันค่อนข้าง Amazing ที่เขาใส่เข้าไปด้วยก็คือพวกไก่แช่เหล้าแล้วก็ปีกไก่ผัดพริกแห้งสไตล์เสฉวนเนื้อปลานึ่งซีอิ๊วกุ้งนึ่งมะนาวน่ากินน้ำจิ้มนะคะจะมี4อย่างด้วยกัน1จิ๊กโฉ่ว2ซีอิ๊ว3น้ำจิ้มบวยกอแล้วก็พริกเผาค่ะสามารถเลือกกินจาก4อย่างนี้ได้ ไก่แช่เหล้าค่ะอย่างแรกคือกลิ่นเหล้า ผ่านกลิ่นเหล้าหอมขอเนื้อไก่ไปคลุกน้ำก่อน กินแล้วนะคะ ไก่แช่เหล้าดีเลยดีแบบดี เนื้อนิ่ม หนังไก่บางอาจจะไม่ได้กรุบมากแต่ว่า ไม่เหนียวอะนุ่มอ่ะ แต่เนื้อคือนิ่มเลยเหล้าก็เป็นกลิ่นเหล้าหอมเค็มอ่อนๆแค่นั้นแหละแต่ดีอร่อยชอบกลิ่นเหล้าที่มันหอมอยู่อ่ะอร่อยอร่อย ต่อไปโจ๊กเกี๊ยวไข่เยี่ยวม้าค่ะตอนเราสั่งใช่ป่ะเราก็แบบด้วยความอยากกินหลายเมนูมากก็ถามเขาว่า portion มันใหญ่มากปะคะถ้าใหญ่มากจะได้ระวังในการสั่งเพราะไม่งั้นกลัวกินไม่หมดเขาบอกไม่ไม่ไม่ portion มันเล็กซึ่งพอเห็นหม้อโจ๊กก็คิดรู้สึกว่าแบบน่ารักค่ะพี่ต่อ เล็กดีกินแล้วนะคะ สำหรับบิมนะเหมือนข้าวต้มที่มันข้นกว่าข้าวต้มทั่วไปนิดนึงแล้วก็จืดๆไม่ค่อยได้นัว ไข่เยี่ยวม้านั่งใส่มันประมาณคิดว่าเสี้ยวหนึ่ง ซึ่งพอกินคู่กับไข่เยี่ยวม้าก็จะเพิ่มความเค็มนิดนึงในไข่เยี่ยวม้าได้จากคือข้าวต้มมันค่อนข้างจืดเนาะไข่เยี่ยวม้าก็จะเป็นรสเค็มก็อาจจะคู่กันได้แต่ถามว่าส่วนตัวคิดว่าชอบไหมก็ยังแบบไม่ค่อยนัวเลยค่ะหนูเล็งแมงกะพรุนแล้วมา ยำแมงกะพรุนแบบไทยค่ะเบียร์ชอบกินแมงกะพรุนมากแต่ปกติร้านที่เจอจะส่วนใหญ่นะจะเป็นยำน้ำมันงาซึ่งก็ชอบมากรักมากแต่อันนี้จะเป็นเขาบอกว่ายำแบบไทย น้ำลายมาเลยชิมหน่อยค่ะ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าปกติอะช่วงนี้กินยำยากนิดนึงเพราะว่าหลายร้านค่อนข้างหวานจัดเนาะเขาเขียนยำสไตล์ไทยเราก็เลยแบบกล้าสั่งเพราะว่าส่วนใหญ่ร้านจีนจะไม่ค่อยทำหวานอะด้วยความคนจีนก็ไม่ค่อยได้กินกับข้าวที่มันหวานอยู่แล้วก็เลยแบบลองสั่งแล้วก็จริงมากเป็นยำแบบสไตล์ไทยที่ถือว่าหวานน้อยเป็นความแบบเค็มหวานนิดนึงแล้วก็เปรี้ยว อร่อยแล้วก็เผ็ดแบบ เผ็ดแบบเผ็ดดีอะสะใจมีความแซ่บเยอะแล้วแมงกะพรุนก็กรุบๆดีไม่มีดินนะชิ้นเมื่อกี้ที่กินอะ อร่อยกรอบดีค่ะนี่คือฟองเต้าหู้กุ้งค่ะ ที่ทุกคนทุกยูทูบเบอร์ทุกรีวิวเวอร์บอกว่า the must สำหรับร้านนี้คือตัวนี้ อยากให้เห็นว่าฟองเต้าหู้มันจะบางๆอะค่ะ เห็นปะ แต่กุ้งคือแน่นจริง มา กินเปล่าๆแบบไม่จิ้มบ๊วยก่อนนะ กินแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะรสชาติจะเป็นเค็มอมหวาน วิวก็ตกใจเหมือนกันมันจะมีเค็มอมหวานอยู่แล้วก็แต่ว่ากุ้งคือเด้งเลยเด้งแบบเด้งกรุบแล้วก็ฟองเต้าหู้ก็กรอบอร่อยดีแต่ว่าถ้าเกิดคนชอบสายกุ้งต้องชอบตัวนี้เพราะว่ากุ้งมันแบบเต็มปากเต็มคำแล้วเขาหั่นชิ้นหนานิดนึงก็จะมีความแบบเคี้ยวเคี้ยวมันอยู่ในปากตอนนี้ค่ะเพื่อนที่ฉันได้มาแล้วค่ะ สวยงามมาอย่างดีเห็นไหมคะพี่ต่อ
แม่มันต้องจิ้มค่ะ
จิ้มอะไรคะ
มันต้อง จิ้มน้ำจิ้ม
บ๊วยอ๋อ
หวานมันไม่ใช่บ๊วย มันรสชาติแบบไม่เหมือนบ๊วยขวดแบบที่ขายอ่ะ มันจะเป็นแบบพี่บีมลองจิ้มยังจิ้มแล้วชิมบ๊วยก่อน
โอเค มันกระซิบ <laughs> มันก็บ๊วยอยู่แต่ว่าหวานอ่ะแล้วก็ไปกลิ่นบ๊วยนิดหน่อยมันกระซิบไงบอกแล้วมันกระซิบ
กระซิบเบาๆ ไม่ได้ตะโกนว่าเอ้ยบ๊วยอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันจะแบบบ๊วยนะ เป็นแบบกรุบๆ นี่นะคะ สภาพอาจจะไม่น่าดูนี่คือฟองเต้าหู้ทอดนะคะ ก็คือเป็นกุ้งแบบ
กุ้งล้วน
กุ้งเป็นตอนๆเขาเรียกเป็นตอนๆได้ไหมแม่ เหมือนเป็นแค่กุ้ง แล้วก็ห่อแบบฟองเต้าหู้ แล้วก็มีพวกแครอทนิดหน่อย คือกุ้งแบบเต็มปากเต็มคำมากค่ะ ใส่รักกุ้งต้องแบบโดนอันนี้นะคะ
เสี่ยวดงเปาค่ะ แป้งหนานุ่ม หมูโอเคหมูฉ่ำค่ะกำลังดีแต่ว่าสำหรับเราแป้งหนาไปน้อยหนึ่งชอบแป้งบางกว่านี้แต่น้ำซุปก็คือดีเลยนัวอร่อยหมูก็ติดมันด้วย
ตามพี่บิมเลย ถ้าเกิดแป้งบางกว่านี้นิดนึงมันจะแบบโอเค เพราะว่าเหมือนกัดเข้าไปแล้วเจอแบบจุกๆเยอะ แต่ว่าอร่อย แต่ว่าของเขาไส้เขาไม่มีขิงไม่มีอะไรเลย เป็นเหมือนแบบ
หมู
หมูล้วนๆเหมือนกินขนมจีบหมู
อร่อย ต่อไปค่ะนมจีบกุ้ง
กุ้งเป็นตัวตัว ใช่ กุ้งเยอะมาก เนี่ย แบบ2ตัวได้ไหม กุ้งเขาจะให้แบบเหมือนแบบจุกๆ กินเข้าไปแล้วเหมือนแบบขนมจีบแบบกุ้ง
กุ้ง
แป้งมันบางมากด้วย ข้างในเป็นเหมือนแบบกินกุ้งเล่น กินเพลินๆ
จริง
แล้วข้างบนเขาก็มีโรยเนี่ย ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งแต่เดี๋ยวคือกุ้งดีจริงกุ้งมันกรอบแบบกรอบแบบตกใจอะแบบเฮ้ยกุ้งดีมากเลยขนมจีบกุ้งคือ the must ทุกคนต้องสั่งดีมาก ตีนไก่ค่ะตีนเป็นตีน ตีนไก่ร่อนดีเค็มหวานอันนี้ค่อนข้างหวานนิดนึงแต่ว่าตีนร่อนแบบร่อนจริงๆอ่ะร่อนแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรก็ร่อนออกมาเลยค่ะอร่อย
พี่พิมลองชิมดูแล้วทายว่าเมนูอะไรลองค่ะ ลองแบบลองไม่ได้รู้ว่าเราสั่งอะไรไปอ่ะกินดู
ซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูนุ่มต้มได้ดีไม่ต้องใช้ฟันกัดเยอะก็นุ่มร่อนแล้วก็แต่ว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นบ๊วยรู้สึกว่ามันมีกลิ่นถั่วมากกว่า
คนไม่ชอบบ๊วยกินได้ค่ะอร่อย อร่อยอยู่
มันไม่มีความเปรี้ยวมันแค่เค็มๆอ่อนๆนัวๆแค่นั้นค่ะจบ แล้วซี่โครงหมูก็ร่อนค่ะดีค่ะชอบที่เขาร้านนี้เขาทำทุกอย่างร่อนหมดเลยเนาะ
ร่อน
กินแล้วนะคะ ถ้าเก่าเราว่าเรายังชอบขนมจีบมากกว่าขนมจีบกุ้งมันเต็มปากเต็มคำกว่าถ้าเก่ามันมีแป้งในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะกว่าแค่นั้นแหละไปค่ะไปต่อที่
อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดค่ะต้องโดนมาต้องกิน
The Must เหรอ
มัดมากๆแม่
มัดมากๆจริง
นี่เหมือนแบบแป้งบางๆข้างในเหมือนแบบปลาต้องโกไหมเหมือนใช่ไหมแต่ข้างในคือยัดเป็นแบบกุ้งหมดเลยทุกอนูคือกุ้ง
แล้วกุ้งมันทอดก่อนใช่ปะเหมือนเทมปุระนิดนึงใช่ไหม
ไม่รู้ทอดก่อนหรือเปล่าไม่เราว่าทอดข้างในพี่บิม
ใช่ถึงว่าทอดแล้วก็ห่อ
ทอดแบบทอดกลมๆอ่ะทอดปลาต้องโกะอ่ะแล้วเอามาห่อเป็นแบบแป้งบางๆอย่างเงี้ยแล้วก็ราดอันเนี้ยราดก็ได้ไม่ราดก็ได้
กินแล้วนะคะ ก็กินได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ
อร่อย
ใช่ไหม ร้อนอยู่ใช่ไหม
กุ้งตรงกุ้งอ่ะ
ร้อนๆดีมาถึงต้องรีบกินนะคะ
รสชาติเหมือนเอากุ้งใส่ในปลาต้องโกะทอดกรอบแล้วปลาต้องโกะนั้นไปห่อแป้งแต่หลอดบางๆมากๆอยู่แต่ที่ความดีคือว่าแป้งข้างนอกแป้งปลาต้องโกะเขายังกรอบอยู่เว้ยก็อร่อยดีแล้วกุ้งก็กรอบกุ้งอร่อยเลยแบบกรุบกรุบกรุบตัวนี้อร่อยน้ำจิ้มเป็นเปรี้ยวนิดหน่อยเค็มนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
อร่อยพี่บิมพูดเป๊ะมากอย่างนั้นเลยค่ะจิ้มมันจะยิ่งแบบอร่อยนิดนึงเพราะมันจะมีแบบอมเปรี้ยวตัดเลี่ยนเลี่ยนอันนี้คือแบบกรอบกรุบกรุบแบบกรอบบางๆกรอบตรงผิวอะค่ะ
เปรี้ยวๆ แป้งปลาต้องโกะเขาไม่หนาดีอร่อย
คือเหมือนเน้นกุ้งเหมือนมากินกุ้งเล่นคิดว่าแบบไม่อ้วนเพราะว่าเป็นแบบกุ้งโปรตีน
ตามนั้นค่ะ ตัวนี้น้องพี่วาบอกว่าแซ่บมากเนี่ยดึงแค่ข้างหลังก็ได้แล้วเนี่ย นี่มัน feeling กิน
กุ้งแช่น้ำปลา แซ่บไหม
แบบ
แซ่บ
ชอบกระเทียมพริกหอมแล้วก็เค็มหวาน
อันนี้ ตัดเลี่ยนเวลากินแบบพวกอาหารจีนเรารู้สึกแบบเลี่ยนไม่ไหวต้องเบรกเพื่อให้คุ้มกับเงินที่จ่ายไปก็ด้วยเมนูนี้ค่ะแล้วมันก็จะหายเลี่ยนแล้วเราก็จะมีพลังในการกินอย่างอื่นต่อไปนะคะนี่ถ้าเกิดสมมุติคนชอบแบบแซ่บๆมันจะมีอีกอันนึงที่แบบน้ำมันราดเบสเดียวกันอันนี้มันก็เป็นลูกชิ้นกุ้งนึ่งมะนาวค่ะก็คือจะผสมแป้งด้วยเป็นอย่างนี้น้ำแบบรสชาติเดียวกันเลยอะไรเงี้ยอร่อย
ให้ดู เปรี้ยว โอเค ต่อไปค่ะคือว่าวันนี้อยากกินเป็ดปักกิ่งแต่มันไม่อยู่ในเซตเป็นหมูเส้นปักกิ่งอ่ะก็มาดูกันว่าหมูเส้นปักกิ่งคือยังไงไม่เคยกินเลยหรือว่าเมนูเนี้ยต้องคืออะไรวะที่ว่าหมูทอดเหรอ
เป็นหมูทอดชุบแป้งใส่เข้าไปแบบทด
ทดแทนเป็ดโอเค
แทนเป็ด
I see
แล้วก็น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มเป็ด
อ๋อแป้งเขาค่อนข้างหนาเนาะเป็นหนานุ่ม
เหมือนแป้งละเอียด
เขาแทนกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
texture ไม่เหมือน
แต่แป้งเขาก็นิ่มหอมดี
แป้งจิ้มน้ำจิ้มอ่ะอร่อยเอาหมูออก จริงๆมันแบบโอ้ฟิน
แป้งนุ่มหมูก็กรอบๆแหละนิดหน่อย แล้วแตงกวาก็กรอบแต่ใดๆคืออาจจะแบบถ้าคนชอบคงชอบแต่ว่าชอบหนังเป็ดชอบกินเป็ดกรอบอะก็อาจจะคิดว่ายังไม่ได้แต่รสชาติคือได้หมดนะแค่ขาดแค่กลิ่นเนื้อเป็ดหนังเป็ด มาค่ะอันนี้ถั่วแขกกานาช่ายค่ะที่อยู่ในเซต ก็เป็นถั่วแขกอะเป็นผัดแบบ
กรอบกรุบยังเด้งอยู่ไหมแม่
เนื้อเด้งมีคนบอกว่าเขาเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆมันก็เลยเนื้อแบบเด้งอย่างเงี้ยตอนแรกฉันคิดว่าเขาไปลวกก่อนเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่
เขียวไหม
ไม่เกี่ยวเลย
เหม็นไม่เขียวเลยใช่ไหมดี
ถั่วแขกดีถั่วแขกคือเนื้อข้างนอกเด้งผิวไม่เหี่ยวอะค่ะเป็นผิวที่เด้งเต่งตึงแล้วก็ เค็มมันอ่อนจากกานาช่ายกานาช่ายก็หอมเลยอร่อยเมนูนี้อร่อยเลยอยากราดข้าวจริงด้วย
สั่งข้าว
เมื่อกี้บอกว่าแบบอยากกินกับข้าวเปล่าถูกต้องอันนี้ต้องกินกับข้าวเปล่าถึงจะอร่อย
อันนี้นะคะขนมหวานที่ต้องกินมาร้อนๆก็คือปักลวกอันนี้คือขนมงาทอดข้างในเป็นงาดำแบบไหล
ไหลเลยค่ะ
ไหลแม่หั่นดู
แต่ร้อนจริงทำไงดีอะ
ร้อนมาก
พี่ตอบพี่วานลิ้นฉันต้องใช้งานได้นะ
หั่นแล้วก็เป่าหั่นดู
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แป้งข้างนอกก็หนุบหนับแหละแล้วข้างในก็เป็นงาที่แบบ feeling งาแบบขนมเนี่ย
งา
บัวลอยนะมันกินงา
เออไส้ค่ะไส้คล้ายๆแบบบัวลอยน้ำขิงที่เป็นงาเป็นแบบงาแน่นๆทุกแบบอนูแล้วก็มีแป้งแบบหนึบๆไว้ข้างนอกมันก็จะแบบอร่อย
อืม ใช่แล้วก็หวานหน่อยๆพอดีมากเลยอร่อยแล้วงาข้างนอกก็หอมๆอ่ะเหมือนมันทอดไประดับอีกแบบนึงอ่ะอันนี้เป็นเก๊กฮวยร้อนค่ะ
เขามีชาด้วยนะคะชาร้อนก็อร่อยเหมือนกันเป็นเหมือนแบบกินแบบแก้ตัดเลี่ยน
เออเก๊กฮวยก็ดีร้อนคือดีหอมหอมขึ้นกว่าแบบเย็นอีกอะหวานน้อยจริงๆอันนี้คือเก๊กฮวยร้อนกินกับตัวขนมอร่อยมากค่ะ ว่าบอกมีอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอค่ะ
นี่ค่ะซาลาเปาค่ะ
เป็นซาลาเปาอะไรคะ
ซาลาเปาไส้ไหล รอบนี้ต้องไหลละรอบเมื่อกี้ยังไม่ไหลใช่ไหมอันเนี้ยต้องไหลละพี่วิม
มันหนึ่งเซลล์ขายร้านเนี้ย ชอบที่มันเป็นลูกเล็กเนาะกินง่ายกินแล้วนะคะ ซาลาเปาก็เป็นซาลาเปาแต่จะแบบหวานกำลังดีเพราะแป้งเขาหนานิดนึงอะกินแล้วมันเข้ากันพอดีเป็นรสชาติหวานอมเค็มเพราะมันใส่ไข่เค็มแหละมันก็มันๆประมาณนั้นค่ะแต่ว่าชอบที่ลูกมันเล็กเนาะพอกินแล้วมันก็จะแบบไม่ทำให้อิ่มมากเกินไปนัก
จิตรา
เผือกทอดค่ะ ถ้ากินเราอิ่มแล้วอะแต่อยากกินอะไรเงี้ย อันนี้ก็ขอเขามาชิ้นเดียวว่าเขียนกำกับไปเลยว่าอยากกินเผือกทอด1ชิ้นเท่านั้นค่ะ เปิดให้ดู อุ้ยไส้เยอะอยู่นะ แต่เผือกดูน้อยนิดนึง เป็นเห็ดผัดกับแครอทหัวหอมเค็มเค็มเค็มอย่างเดียวเลยอะเผือกอาจจะน้อยไปนิดนึงเผือกมันคือแบบแค่ รอบข้างก็ไม่ขนาดนั้นก็รู้สึกถึง texture เผือกอยู่แต่ว่าคิดว่าไส้มันเยอะไปนิดนึงแล้วว่าเขาผัดผงกะหรี่เขาใส่ผงกะหรี่ลงไปในไส้ด้วยอะมันก็มีกลิ่นผงกะหรี่นึงแต่ก็อร่อยนะแบบถ้ากินหมายถึงว่ากินผงกะหรี่ได้ก็คิดว่าอร่อยดี อืม
ดีบอ
แม่สั่งหมูแดงนะแม่พลาด
จริงเหรอ
หมูแดงมันแบบติดมันด้วยอะแล้วก็เค็มๆไม่หวานเลย หมูแดงดี
หนูลองบ้าง
แต่คิดว่ามันหวานจากน้ำที่ราดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหนขอกินแบบไม่โดนน้ำจิ้มเลยนะ หมูแดงดีแม่
ขอชิมหมูแดงค่ะ แป้งเขาเด้งเนาะเป็นหวานๆอ่อนๆค่ะ
หมูแดงเค็มแล้วหมูแดงก็ติดมันนิดนึง
แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะแป้งมันแบบเด้งเด้งม่วงค่ะของหวานที่อยากลองโอ้สีมันเหลืองเนาะเหมือนฟักทองเลย กินแล้วค่ะ หวานก็เป็นมะม่วงแบบเหมือนมะม่วงปั่นแล้วก็ใส่เจลาตินนิดนึงให้มันแบบเด้งๆนิดหน่อยมันก็ราดด้วยนมค่ะแค่นั้นเลยแต่ว่า texture ค่อนข้างข้นนะเป็นมะม่วงที่แบบ มะม่วงปั่นนะความข้นอยู่ก็ถ้าเกิดสายมะม่วงอาจจะชอบก็ได้แต่เราว่าหวานนิดนึงถ้าเกิดไม่กินบุฟเฟ่ต์มีร้านมีธรรมดาไหมพี่วะ
มีค่ะ อันนี้นะคะ สมมติสำหรับคนที่แบบมาน้อย1-2คนอะไรอย่างเงี้ยเราว่าบุฟเฟ่อะคุ้มเพราะมัน55บวกบวกก็น่าจะ600 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือสั่งได้หมดเนี่ยค่ะ
นี่
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แต่สำหรับคนที่มาแบบเยอะคนแบบ7-8คนแล้วว่าใช่ทั้งครอบครัวมาก็คือ7-8คนกินทีก็บุฟเฟ่มันไม่คุ้มอะคูณออกมาแล้วมันแบบสั่งแยกดีกว่าอันนี้มันก็คือจะมี
แบบพี่หวาใช่ไหมที่ชอบมากับครอบครัว พระคัมภีร์
พระคำหนักมากพระคัมภีร์นะคะเนี่ยค่ะจะมีเมน
ไม่มียำสาหร่ายด้วยอ่ะ
ู ใช่ เป็นแบบอย่างเงี้ยแยกๆ มันก็มีบางเมนูที่เหมือนใน บุฟเฟ่ต์แต่บางเมนูที่ไม่เหมือนในบุฟเฟ่ต์ส่วนถ้าเกิดสมมติมาแบบเดียวๆ มาเหมือนแบบไม่สั่งเป็นบุฟเฟ่ต์อะค่ะ เมนูที่อร่อยก็คือพวกแบบมาโบโตฟูก็อร่อย แล้วก็ปลาเค็ม
มะเขือปลาเค็ม
มะเขือปลาเค็มเนี่ยค่ะลองดูนะคะ แต่อร่อยอยู่ นี่ค่ะเมนูที่แนะนำปลาเงินผัดพริกเกลือ ตัวเล็กๆ กินเพลินมากเค็มๆอ่อนๆ พี่บิมควรจะลอง แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือแบบ
ที่เล็งคือลิ้นเป็ดพะโล้น่ากินมาก เราบอก
ก็จริงไม่เคยลอง
และนี่ค่ะก็คือร้านติ่มซำนะคะ ถ้ายังไงก็แนะนำให้คนมากินได้ค่ะ อร่อยจริงๆนะพี่วานเนาะ
อร่อยค่ะ
มากินทั้งพ่อแม่ก็ชอบเนาะใช่ไหมเป็นรสชาติอาหารที่กินง่าย
ใช่กินง่าย เปิด 11 โมงนะคะ ทุกวันแต่มันมีห้องค่ะ
ควร
ค่าห้อง 300 บาท เผื่อว่าใครอยากจะมาเป็นห้องส่วนตัวอะไรเงี้ยก็มีค่ะ แต่ว่าแนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ เผื่อวันไหนแบบคนเยอะจริงๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เขาเปิด 2 รอบก็คือ 11 โมงถึง 2 โมง แล้วก็อีกทีคือตอนเย็นนะคะ
บอกแล้วว่านางเป็นเซลล์ขายร้านนี้ขายเก่งมากตอนนั้นค่ะก็รสชาติอาหารก็เป็นอย่างวันนี้ที่รีวิวถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
อิ่มไหมคะ
อิ่มมากอิ่มไหมคะ
ไม่อิ่มได้ไหมอิ่มเหรอ อิ่มมาก
ตอนสั่งก็ยับยั้งชั่งใจอะ <laughs> จริงไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บิ๊มกินแหลกในโฮจิมินห์2022กลับมาแล้วค่ะเย้ เนี่ยอันนี้คือใจกลางเมืองแล้วทุกคน ไปค่ะ